คนที่คุณเฝ้ารอคอยเขาจะกลับมาไหมคนคนนี้ของคุณ จากการที่มีประเด็นต่อกัน คุณสองคนต่างคนต่าง ไม่ได้พูดคุยกัน ต่างคนต่างอยู่ เขาจะกลับมาไหมคนคนนี้ของคุณ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม คนที่คุณเฝ้ารอคอย เขาจะกลับมาไหม สำหรับคนที่มีการรอคอย คนไม่มีการรอคอยก็ผ่านได้นะ เขาจะกลับมาไหม คนคนนี้ของคุณ เป็นคลิปแรนดอมนะ ห้าใบ คนที่คุณเฝ้าคอย เขาจะกลับมาไหม เป็นคลิปโดยรวม The High Priestess คุณเป็นคนที่สวยคุณคนที่มีออร่า คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองใต้สำรับ เวลานี้คนที่คุณเฝ้ารอคอย เขาคิดมาก เขาคิดเยอะเขาคิดต่างๆนานาคนคนนี้ เขาคิดถึงคุณ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขาคิดมากมายเวลานี้ เขาคิดหนักมาก เกี่ยวกับตัวคุณ คนคนนี้ เรื่องราวที่ผ่านมาเขาไม่เคยลืมเวลานี้เขาคิดหนักมากชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุไฟสองใบ เวลานี้เขาส่องคุณนะคนคนนี้ เขาคิดถึงคุณมากมายเขาคิดถึงคุณจริงๆเขาส่องคุณเวลานี้ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุไฟสามใบ ที่ผ่านมาเขาได้เดินจากคุณไป ที่ผ่านมาเขาหันหลังให้คุณไปโดยที่ไม่มีเยื่อใยคนคนนี้ชาวธาตุดินผสมกันก่อนเขาเดินหันหลังให้คุณไป Justice คุณเป็นคนที่ตรงไปตรงมาคุณคนที่รักความยุติธรรม Justice เรามาขยายไพ่กันนะ The High Priestess คุณเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเองคุณคนที่มีออร่ามากๆเวลานี้เขามีความลังเลเกิดขึ้นคนคนนี้ของคุณเขามีความลังเลมากมายคนคนนี้ เรามาขยายไพ่กันนะ เขาคิดถึงคุณมากมาย คนคนนี้เขาคิดถึงคุณนะ คนที่มีประเด็นต่อกันกับคุณ เขาอยากกลับมานะ คนคนนี้ เขาอยากจะมาสร้างความมั่นคงให้กับคุณ เขาอยากจะมาสร้างความลงตัวให้คุณ คนคนนี้ เขาคิดถึงคุณนะ คนคนนี้ เขาเพ้อฝันถึงคุณตลอดเวลา คนคนนี้ เขาคิดถึงคุณ เขาเพ้อฝันถึงคุณมากมาย คนคนนี้ เวลานี้คุณเป็นคนที่มีค่าสำหรับเขามากมาย คนคนนี้ของคุณ เขาจะกลับมาให้ความชัดเจนกับคุณอย่างแน่นอน คนคนนี้ของคุณ Two of Cups เขากลับมานะ เพราะเขารักคุณ เขาจะกลับมาคุณอย่างแน่นอน คนคนนี้ คนที่คุณเฝ้ารอคอย เพราะเขารักคุณ คนคนนี้ เขาจะกลับมาหาคุณอย่างแน่นอน